หนึ่งสิ่งที่เรา ยิ่งทำแล้วมันยิ่งได้ ยิ่งทำแล้วยิ่งได้ เป็นกฎแรงดึงดูดอย่างหนึ่ง บางคนเขาเรียกกฎจักรวาลเนาะ บางคนเรียกกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด อะไรต่างๆก็แล้วแต่เนาะ ไม่ว่าจะเรียกชื่ออะไรหรืออาจจะเป็นเรื่องการอธิษฐานก็ได้เนาะการขอการอธิษฐานต่างๆก็มีส่วนมีส่วน มันจะทำให้เขาเรียกว่าอะไรการทำงานอะไรต่างๆของเรามันสำเร็จง่ายขึ้น เบาขึ้นง่ายขึ้นเบาขึ้น สิ่งเหล่านี้กฎเหล่านี้เขาบอกว่าไม่ว่าเราจะรู้หรือไม่รู้นะครับไม่ว่าเราจะรู้หรือไม่รู้เนาะ มันก็ยังทำงานของมันอยู่ปกติ ทำงานอยู่ปกติ ทำงานอยู่ปกติ จังหวะที่เราทำถูกมันก็จะได้ผลเข้าเป้า แต่ถ้าเมื่อไหร่ถ้าเราไม่ได้ทำมันก็จะไม่เข้าเป้า นะ หลายๆคนหลายๆครั้งเนาะ ผมพยายามเอามาลอง test test กับงานตัวเอง test กับกับการใช้ ชีวิตประจำวันนี่แหละ นอกจากเราจะเคลียร์จิตเคลียร์อารมณ์เราให้รู้สึกว่ามัน อารมณ์ดีเบิกบานมีความสุขตลอดเวลาแล้ว สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมครับ เขาบอกว่าเราต้องรู้จัก เขาเรียกว่า celebrate celebrate คือดีใจ ดีใจกับสิ่งที่เราได้รับ สังเกตไหมว่านักกีฬา ทุกคนนะฮะ นักกีฬาทุกคนโดยเฉพาะนักกีฬาอาชีพเขาจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก การยิงประตูเข้าเขาจะทำท่า celebrate ยังไงท่าดีใจยังไง ตีกอล์ฟลงหลุมจะทำท่าดีใจยังไง ทุกๆอย่างทุกๆประเภท ถ้าคนรู้หลักนี้เขาจะใช้วิธีการ celebrate การแสดงความดีใจ มีท่าที่เป็นของตัวเอง มีท่าที่มันเป็นเอกลักษณ์ ถ้าเมื่อไหร่เราฝึกสิ่งเหล่านี้ ให้มันเกิดขึ้นเป็นประจำ โดยทำแบบออโต้อะ เช่นเราไปเจอเงิน ไม่ว่าจะกี่บาทนะ เจอเงินไม่ว่าจะกี่บาทอาจจะเป็นเงินที่หล่นอยู่ในบ้านหล่นอยู่ข้างถนน บาทสองบาทให้เราดีใจ ขอบคุณ ขอบคุณมาก ดีใจดีใจกับจำนวนเงินนั้นๆทุกจำนวนที่เราได้รับมา เงินที่เราไปเจอเงินที่เราเก็บได้หรือเงินที่โอนเข้าบัญชีมาแต่ละบาทแต่ละสตางค์ให้เราดีใจกับมัน ดีใจกับเงินที่เข้ามา ดีใจกับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้รับมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องโชค หรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่ที่ดีๆผ่านเข้ามาในชีวิตเราให้เราแสดงความรู้สึกดีใจกับมัน ดีใจ ขอบคุณ ขอบคุณเงินที่ เข้าบัญชีมา ไม่ว่าจะกี่บาท ให้เราขอบคุณ แสดงความขอบคุณ บางทีผมอยู่คนเดียว ผมก็จะใช้วิธีปรบมือ ปรบดังเลยนะ <laughs> ในบ้านเนี่ยมันไม่มีใคร อยู่คนเดียวแล้วแสดงปรบมือ ดีใจกับจำนวนเงินที่ไหลเข้ามา ดีใจกับมัน ดีใจ จริงๆแล้วมันมันไม่ได้แบบเราไปทำให้มันเวอร์เวอร์วังอลังการอะไรนะครับ แต่การที่เราแสดงความดีใจเนี่ย มันจะทำให้จิตใจเรา ส่งสัญญาณออกไป จิตใต้สำนึกเราส่งสัญญาณออกไปว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราต้องการ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราต้องการ สิ่งที่เราอยากได้ แล้ว สิ่งดีๆอย่างนี้ก็จะไหลเข้ามา ไหลเข้ามาในชีวิตเรา โอกาสใหม่ๆ ความโชคดี เงินทองต่างๆ ที่จะไหลเข้ามา ให้เรารู้สึก celebrate celebrate ดีใจกับมัน จากทุกจำนวนเงิน ที่ไหลเข้ามานะครับ ดีใจกับทุกอย่าง ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ขอบคุณ สำคัญคือต้องขอบคุณเนาะ ขอบคุณ ขอบคุณจากใจจริงเนาะ ขอบคุณจากความรู้สึกข้างในเรา ขอบคุณที่ ส่งเงินมาให้ ขอบคุณลูกค้า ที่เอางานมาให้ ขอบคุณเพื่อน ขอบคุณน้อง ขอบคุณทีมงานทุกคนที่มา support การขอบคุณของเราเนี่ยจะทำให้ สิ่งต่างๆเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร มันจะดึงดูด ความโชคดีเข้ามาเรื่อยๆ ดึงดูดเข้ามาเรื่อยๆ ดึงดูดเข้ามาเรื่อยๆ อันนี้ใคร ไม่ใช้ไม่ได้ลองปฏิบัติก็จะไม่รู้เนาะ ผมเนี่ยจะพยายามใช้สิ่งเหล่านี้เป็นประจำเนาะ ใช้บ่อยมาก ใช้ทุกวัน ใช้ทุกวัน ดีใจกับทุกๆสิ่งที่ไหลเข้ามาทุกวัน ดีใจกับงานใหม่ๆ ดีใจกับเงินใหม่ๆ ที่ไหลเข้ามา ดีใจกับทุกโอกาส ดีใจแล้วก็ขอบคุณ ทุกคนที่ ที่มีส่วนช่วยให้เราหนึ่งเรื่องงานก็ดี ทำให้งานมันราบรื่น ทำให้มีโอกาสได้รับงานใหม่ๆ ทำให้เราไปเจอ connection ใหม่ๆ ขอบคุณลูกค้า ที่มาใช้บริการ ขอบคุณลูกค้าที่ เอาโอกาสดีๆมาให้ ขอบคุณลูกค้าที่โอนค่าใช้จ่าย โอนเงิน โอนรายได้มาให้ เอางานมาให้ แนะนำงานต่อให้ แล้วก็ขอให้เราเปิดนะครับ เปิดตรงนี้นะ ว่าเราพร้อมที่จะรับงานที่หลั่งไหลเข้ามาจากทุกทุกที่ทุกทาง คิดบ่อยๆ ย้ำบ่อยๆนะ คิดบ่อยๆ ย้ำบ่อยๆ มันจะยังไม่เกิดขึ้นปุ๊บปั๊บทันที แต่ถ้าเมื่อไหร่เราทำจนเราเป็นกิจวัตร ทำจนเรารู้สึกเรามีความสุขกับมันไปจริงๆอ่ะ สนุกแล้วมีความสุขกับมันไปจริงๆโอกาสดีๆงานดีๆเงินโชคลาภต่างๆก็จะไหลเข้ามา ไหลเข้ามาตลอดเวลา อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะ บางครั้งเนี่ย บางจังหวะบางคนบอกก็โชคดีบางคนบอกว่าบางทีก็โชคร้ายบางทีก็ได้รับข่าวร้าย บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะเกิดจากสิ่งที่เราคิด จังหวะที่เราคิดดีคิดบวก คิดแล้วมันดึงดูดในสิ่งที่ดีๆเข้ามา มันก็จะทำให้เราเขาเรียกว่าอะไร ได้รับโอกาสดีๆได้รับเงินได้รับงาน ในจังหวะนั้นแต่เมื่อไหร่ถ้าเราคิดไปทางด้านลบเนี่ยสิ่งลบๆก็จะไหลเข้ามาอีกเหมือนกัน สิ่งลบๆก็จะไหลเข้ามาอีกเหมือนกัน การ celebrate ของเราเนี่ยการดีใจ การทำอะไรก็ต่างๆก็แล้วแต่เนี่ย คดีชนะดีใจ ได้เงินได้งานดีใจ ดีใจ ไม่ต้องไปแสดงกับคนอื่นนะหมายความว่าดีใจกับตัวเองนั่นแหละ หา พื้นที่หาบริเวณทำแต่ถ้าเกิดอยู่ในกลุ่มของคนที่เรารู้จักอยู่แล้วแล้วอาจจะแสดงได้เต็มที่ไม่เป็นไร ทำให้เขาเห็นทำให้เรารู้ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราต้องการ จากข้างในแล้วว่าเราเราต้องการอย่างนี้ ส่งสัญญาณนี้ออกไป นะครับโอกาสความโชคดีใหม่ๆเหล่านี้ก็จะ หลั่งไหลเข้ามาจาก ไม่รู้จากไหนนะ เข้ามาตลอดเวลาแต่อย่าลืมว่าเราต้องมีงานมีมีงานมีสิ่งที่เราต้องทำนะ ไม่ใช่ดีใจไม่ใช่ไปขอบคุณโดยที่เราไม่มีงานการ เราต้องหางานทำด้วย เราต้องหาโอกาสทำด้วย บางครั้งบางสิ่งบางอย่างในการแก้ปัญหาเหมือนกันเนาะ ผมก็จะขอไปในมุมลักษณะว่าขอบคุณที่ได้รับโอกาสขอบคุณที่มีไอเดียความคิดใหม่ๆในการทำงานเนาะในการทำงาน สิ่งเหล่านี้คือพอเราขอบคุณออกไปก่อนเนี่ย มันจะเหมือนว่าสมองเรามันเปิดอะ สมองเราเปิด เราไม่ได้ไปโฟกัสที่ปัญหาไม่ได้ไปโฟกัสที่อุปสรรคต่างๆพอสมองมันเปิดเนี่ย สิ่งดีๆมันก็จะหลั่งไหลเข้ามา หลั่งไหลเข้ามามาแบบง่ายๆด้วยนะ มาแบบง่ายๆด้วยท่านลองสังเกตดูนะ ถ้าลองพูดไปลองทำไปดูสักระยะหนึ่งจะเห็นว่ามันเข้ามาโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยบางครั้ง ไม่รู้จะมาจากทางไหนไม่รู้จะมาโดยวิธีไหนนะ ความโชคดีงานเรื่องเงินต่างๆก็จะหลั่งไหลเข้ามานะครับ ผมรู้เลยทุกคนมีปัญหาเนาะ มีปัญหา เรื่องงานมีปัญหาเรื่องรายได้มีปัญหาเรื่องเงิน สิ้นเดือนก็มี บินมีค่าใช้จ่าย ตามมา แต่สิ่งหนึ่งที่จะทำให้มันมีงานเข้ามาตลอดเวลาทำให้เรามีโชคตลอดเวลาคือการแสดงความ เซเลบรตแสดงความยินดีกับทุกๆสิ่งที่เราได้รับ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญเนาะฝากลองเอาไปฝึกทำดู ลองเอาไปฝึกทำดู